เรียกได้ว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมีพ่อฮักอุ๋งอิ๋งท่านหนึ่งครับได้ inbox มาถึงอุ้มอิ้มนะครับว่าโอ้โหเกิดมาหลายปีแล้วนะครับเพิ่งเคยเห็นศิลปินที่ได้รับมาลัยน้ำใจทุกวันแบบนี้นะครับแล้วก็เลยนึกถึงคำพูดของบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเมื่อหลายปีที่แล้วที่เคยพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับบอสโจเนี่ยคร่ำหวอดมาอยู่ในวงการหมอลำเพิ่งเคยเห็นศิลปินคนเดียวนี่แหละที่ได้รับมาลัยน้ำใจทุกคืนนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและปัจจุบันนี้น้องก็ยังได้รับมาลัยน้ำใจล้นคอทุกคืนจริงๆนะครับ
ตั้งแต่เกิดเนี่ย บ่เคยเห็นผู้ใดได้มาลัยแบบนี้เลย คือได้ทุกวันนะ บางคนสิได้แต่เปิดวงปิดวง แต่ส่วนมากสิเป็นมาลัยผู้ชายเนาะ ได้หลายๆ แบบนี้ นี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ แล้วได้ทุกวันแบบนี้นี่
ได้ชมคลิปไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้จากช่องพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำครับตั้งแต่พี่นิกกี้เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาทำงานกับบอสโจยมนินทร์เลยนะครับบอสโจเผยว่าตัวเองเนี่ยคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในวงการหมอลำมาอย่างยาวนานเพิ่งเห็นศิลปินคนเดียวแล้วก็คนแรกนี่แหละที่เวลาออกงานจะได้รับมาลัยล้นคอแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ละคืนครับไม่ใช่หลักร้อยครับทุกคนต้องบอกว่าหลักหมื่นขึ้นจริงๆครับสำหรับมาลัยของน้องครับและปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจาก FC แฟนคลับนะครับพ่อโจเองเนาะก็ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกนี้ที่ไหนช่องทีมงานขอบตาดำเป็นช่องแรกและก็ช่องเดียวครับที่บอสโจได้เปิดใจในครั้งนั้นแล้ววันนี้ก็มีพ่อฮักหนึ่งท่านนะครับที่ได้มอบมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ก็ได้ทักมาหาอิมเช่นเดียวกันครับก็เลยเผยความรู้สึกนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละศิลปินคนเดียวที่ FC แฟนคลับรักนะครับทุกคนแล้วก็ชื่นชมและมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องทุกคืนจริงๆนะครับและอย่างวันนี้ครับทุกคนน้องไปแสดงที่ตลาดอาม่านะครับคลอง7ธัญบุรีเรียกได้ว่า FC แฟนคลับทุกคนก็แห่นะครับไปรอให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะครับเรียกได้ว่าหมานตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นไป check sound เลยทีเดียวครับทุกคนให้ภาพบรรยายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคนเกิดจากการวางตัวของน้องด้วยผลงานการันตีส่วนหนึ่งนะครับแต่การวางตัวนี่คือสำคัญมากๆบางคนเนี่ยผลงานดีนะครับแต่ถ้าการวางตัวไม่ผ่าน FC แฟนคลับก็ไม่สนับสนุนอย่างต่อเนื่องขนาดนี้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่ภาพที่ทุกคนได้เห็นเลยครับน้องก็เป็นกันเองกับ FC แฟนคลับเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆนะครับแล้วก็ยังวางตัวบ้านๆติดดินกันทุกคนทานส้มตำทานอาหารบ้านๆเดินตลาดนัดคลองถมแล้วก็ช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอข้อนี้คือสำคัญมากๆครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมมากๆแน่นอนครับทุกคนว่าน้องเป็นคนของประชาชนนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีรายได้จากประชาชนแต่น้องแล้วก็พ่อโจครับก็ไม่ลืมครับทุกคนที่จะตอบแทนประชาชนในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับหรือว่ามีปัญหาทางชายแดนต่างๆครอบครัวของน้องแล้วก็ครอบครัวของบอสโจยมนินทร์ครับก็จะไปช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอนี่ก็การันตีได้แล้วครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็คนรอบข้างเป็นคนดีจริงๆครับแล้วก็ FC แฟนคลับเนาะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า รักคนไม่ผิดเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับและทุกครั้งครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้รับมาลัยน้ำใจต้องบอกแบบนี้ครับอุ๋งอิ๋งไม่พลาดที่จะโพสต์ขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่น้องได้รับจากแฟนคลับนะครับอย่างเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณนะครับบอกว่าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านจ้าวันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาอยู่หน้าฮ้านหลายอีหลีจ้าหลามีความสุขมากๆอุ๋งอิ๋งไม่ลืมครับทุกคนที่จะขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสโจ ซอนุชนะครับพ่อนนท์และก็แม่บีย่าสุภาพลุงอำนาจและก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นของฝากด้านหน้าเวทีต่างๆครับทุกคนน้องก็ได้โพสต์ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักเรียกได้ว่าครบทุกรายชื่อไม่เคยพร่องจริงๆครับทุกคนและนี่คือสิ่งที่น้องทำเป็นประจำนะครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยจาก FC แฟนคลับทุกคนและมิมก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับสำหรับการได้รับมาลัยทุกคืนแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะและที่สำคัญเลยคือวัฒนธรรมการขอลายเซ็นเนี่ย มันไม่ได้เห็นนานแล้วต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนปกติก็จะเป็นนักฟุตบอลใช่ไหมครับปกติก็จะเป็น ศิลปินต่างชาติอะไรแบบนี้ซึ่งเราแบบนานๆทีเราจะเจอเขาแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยจะชอบนำเป็นแบงค์เป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าไปให้น้องเซ็นครับซึ่งหลายคนก็มองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเทพีแห่งโชคลาภคอยให้โชค FC แฟนคลับอยู่เสมอคือไม่ต้องให้โชคในเรื่องของการเงินทองอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้โชคกับ FC แฟนคลับที่ได้ติดตามนะครับนั่นก็คือความสุขทางใจนั่นเองครับบางคนบอกว่าติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วมีความสุขอย่างเช่นคนที่บ้านของอิมเองที่ได้ติดตามชีวิตของน้องก็มีความสุขไปด้วยครับทุกคนก็คือหายจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่ามันลืมครับทุกคนมันลืมโรคภัยไข้เจ็บไปคือได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือเพลินมากๆไม่ว่าจะเป็นทางช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องพ่อการชัยนะครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ช่องเสียนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ที่ได้ถ่ายทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้รับชมกันในทุกๆวันว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งทำอะไรอย่างไรบ้าง FC แฟนคลับได้ดูแล้วก็มีความสุขไปด้วยเนาะเหมือนดูซีรีส์หรือว่าเหมือนดูหนังนั่นเองครับทุกคนเนาะแน่นอนว่าขนาดข่าวของอิมนะครับที่ได้นำเสนอข่าวไปในทุกๆวัน FC แฟนคลับก็ยังเข้ามารับชมรับฟังอยู่เสมอครับทุกคนนี่คือ story อีกหนึ่ง story ของอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยได้พูดถึงน้องนะครับเมื่อปีกว่าๆต้องบอกแบบนี้ครับทางช่องพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนั่นเองครับทุกคนที่ได้มีการถ่ายทำให้กับพวกเราเนี่ยได้รับชมรับฟังกันครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเปิดคำพูดของบอสโจยมนินทร์เพราะว่าวันนี้มีพ่อฮักนะครับได้มีการส่งข้อความมาบอกว่าอุ้มอิ่มพ่อเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละสำหรับศิลปินที่ได้รับมาลัยน้ำใจทุกคืนแบบนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแล้วกันเนาะที่น้องอยู่ในวงการมา2ปีกว่าๆยังมี FC แฟนคลับรักแล้วก็ support เหนียวแน่นขนาดนี้จนปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งมีบ้านมีรถนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการงานที่ดีขึ้นแล้วก็เมื่อพรุ่งนี้นะครับฝากทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนวันที่5ธันวาคม 2568 นะครับแน่นอนว่าพรุ่งนี้น้องนะครับไปออกรายการดังทางช่อง Workpoint กับรายการศึกจักรวาลหมอลำ 18 นาฬิกาครับทุกคนถึง 19 นาฬิกานะครับทางช่อง Workpoint เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับก็อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ครับทุกคนเป็นรายการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินรับเชิญนะครับแล้วก็มีพี่เต๋าภูสินทร์ด้วยรวมถึงพี่เปาวลีด้วยที่จะไปประชันกันในรายการศึกจักรวาลหมอลำทางช่อง Workpoint นั่นเองครับทุกคนก็คงจะได้เห็นตัวอย่างไปแล้วที่มิมได้มีโอกาสนำเสนอไปในวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือเก่งมากๆใช้เพลงสาวสำน้อยคอยฮักนะครับจากปลายประกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับไปร้องในรายการดังทางช่อง Workpoint นั่นเองครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับวันศุกร์นะครับทุกคนที่ 5 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้ฝากพ่อแม่ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ